จากกรณีที่ทางด้านจูนเพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลามาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสถึงเรื่องเดินหน้าฟ้องสาวมือที่สามสิบล้านบาทและทางด้านหนุ่มกะลาประกาศจบความสัมพันธ์กับสาวมือที่สามกลางรายการอีกด้วยและสัญญาว่าจะดูแลจูนและลูกอย่างดีที่สุด ภาพจากโหนกระแส ภาพจากโหนกระแส จากสุดจากดราม่าคลิปลิปซิงรักควรมีสองคนที่จูนเพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลาบอกว่าเห็นแล้วโกรธมากเพราะดูว่าจงใจกระทบถึงลูกมาแซะตนไม่เท่าไหร่แต่นี่ดูรู้เลยว่าจุดประสงค์คืออะไรจนฝั่งคู่กรณีโดนทัวร์ลงถล่มและล่าสุดนิตตี้พี่สาวเจ้าโองามพริ้งได้ออกมาโต้กลับพร้อมบอกว่าจูนนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทำตนกับลูกได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันตกเป็นเป้าโจมตีจากสังคมขอให้หยุดตนก็เป็นแม่เขาปกป้องลูกเขาเราก็อยากปกป้องลูกเรา โดยพี่สาวเจ้าโอให้สัมภาษณ์ว่าที่ตนเองและน้องสาวอัดคลิป cover เพลงรักควรมีสองคนโดยตนเองเล่นเป็นเมียหลวงอุ้มลูกสาวและน้องสาวเล่นบทเป็นเมียน้อยอยากจะพูดเรื่องประเด็นของตัวเองที่มันออกไปเยอะมากที่บอกว่าตนเอาเด็กมาล้อเล่น อันนี้เสียใจมากตนไม่รู้ว่าความคิดเขาเป็นอย่างไรไม่รู้เรื่องราวว่าจริงมันเป็นผลกระทบอะไรยังไงแต่ทำไมเขาต้องคิดว่าตนเอาเด็กคนหนึ่งมาเลียนแบบลูกเขาก็คือตอนนั้นเพลงนี้ดังมากทุกคนก็ทำคลิปออกมา ตอนนั้นตนเองอุ้มลูกสาวอยู่และกำลังท้องอีกคนอยู่ด้วยทุกคน cover เพลงนี้แต่พอมันเป็นตนคนขุดโยงกันไปหมดเลย นิตตี้พี่สาวเจ้าโองามพริ้งยืนยันโดยการส่งรูปลูกสาวมาให้ดูว่าเขาก็ติดโบใหญ่ๆมาตั้งแต่เล็กๆแล้วไม่ได้อยากจะล้อเลียนหรือตามใครตนมีหลักฐานหมดเลยแต่งตัวให้ลูกตั้งแต่สองเดือนติดโบทุกรูปไม่ว่าจะไปถ่ายที่ไหนก็แต่งตัวแบบนี้ตลอดและไม่ได้รู้จักลูกคุณจูนเขาเลยและน้องสาวตนเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการแต่งตัวลูกตน ตอนนี้สภาพจิตใจก็แย่บางทีเรื่องอื่นก็ต้องยอมรับมันผิดพลาดกันไปได้แต่บางทีไม่ควรเอาประเด็นพวกนี้มาเล่นทำไมต้องคิดขนาดนั้นแค่นี้ก็แย่พอแล้วแต่พอมาพูดว่าทำไมถึงต้องทำร้ายขนาดลูกคุณมันฟังดูยิ่งเป็นอย่างไรคลิปที่ถ่ายเป็นเรื่องปกติ ก่อนทิ้งท้ายว่าอยากให้ชาวเน็ตหยุดและพูดว่าทำไมถึงทำร้ายเขาแบบนั้นต้องขอบอกอีกครั้งว่าตนไม่ได้คิดแบบนั้นเลยอาจจะเป็นเสียงเล็กๆที่ไม่มีใครอยากรับรู้แต่ตนอยากบอกว่าพอตนเห็นและเกิดคำถามว่าลูกตนจะไม่โตหรือไงทุกคนปกป้องเด็กอีกคนแต่ลูกตนไม่ได้เป็นเด็กคนหนึ่งหรือเอาเพลงนั้นกระแสดังมากทุกคนเล่นดาราเล่นตนแค่รู้สึกว่ามาเล่นกันไหมมาเล่นตามกระแสโซเชียลแต่พอวันหนึ่งเกิดเรื่องเอาคลิปมาและมาบอกว่าตนมีเจตนาทำร้ายเขามันไม่ใช่ เรียบเรียง สยาม News